จริงไหมการที่คุณได้เข้ามาเป็นพระเอกคุณมีเส้นเขาเคยมีสาวมาตะโกนหน้าบ้านแล้วว่ามึงจะเลือกใคร
สองคนนั้นก็ตะโกนลงมา
สิเลือกไผ่
เออ
เข้าสองคนนั่นมึงสิเลือกไผ่
เหมือนนะ เหมือนเคยไปทำใช่เคยไปทำใช่ไหม
เหมือนไหม ก็นานๆที สวัสดีจ้าเปิดรายการมาคนเดียวแบบนี้รู้เลยว่ามีลูกค้าใจดีมาอีกแล้วแขกรับเชิญของเราวันนี้นะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวได้คุยกับเขาแน่นอนจ้ะเป็นระดับความภูมิใจของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ฉันคือความภาคภูมิใจของกังนัมคลินิกจ้ะถ้าพูดถึงกังนัมคลินิกนะคะทุกคนเตรียมลุกกันหรือยังไม่ได้หมายถึงขนนะเพราะว่าขนเนี่ยมันเกลี้ยงมันเนียนแล้วไม่มีให้ลุกแล้วจ้ะแต่ให้เตรียมลุกไปเลเซอร์ฟรีกันเลยค่ะทุกคนเนี่ยจะผิวเนียนไร้ขนได้แค่ง่ายๆเลยไปเลเซอร์กับกังนัมคลินิก เห็นจากคลิป influ ทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วนะทุกคนไปที่นี่หมดเลยเข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยจริงๆและที่สำคัญไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะว่าเลเซอร์แล้วเนี่ยจะมีขนคุดไหมจะเจ็บไหมเพราะว่าเลเซอร์ของเขาเนี่ยคือระบบ Long Pulse เอ็น ดี แยก นะจ๊ะพูดถึงเลเซอร์ระบบนี้เนี่ยนึกถึงกังนำเลยเพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยนะมูลค่า สองล้านห้าแสน บาทซึ่งเครื่องนี้นะจ๊ะได้รับอนุญาตให้นำเข้าจากอย.ด้วยจ้ะระบบเลเซอร์ของเขาเนี่ยนะจะส่งพลังงานไปทำลายเซลล์รากขนเนี่ยนะจ๊ะทำให้วงจรชีวิตขนเนี่ยสั้นลงส่วนขนที่งอกออกมาใหม่เนี่ยจะหลุดออกและกลายเป็นเส้นขนที่บางลงและบางลงจนหมดไปจ้ะเป็นการกำจัดขนได้อย่างตรงจุดและทำลายขนได้อย่างเรียบเนียนด้วยเพราะฉะนั้นทำได้ทุกส่วนในร่างกายนะจ๊ะตรงไหนมีขน ทำได้หมดเลยจ้ะและลูกค้าใหม่ค่ะฟังทางนี้ฟังดีๆสามารถ add ไลน์ได้นะจ๊ะ แอดกังนำคลินิกไปลองเลเซอร์ขนรักแร้เลยมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทกันได้แบบฟรีๆเลยไม่ใช่ข้างเดียวนะสองข้างไปเลยจ้าจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะเรื่องอื่นเนี่ยไม่รู้ว่าที่ไหนดังแต่ถ้าเป็นเรื่องเลเซอร์ขนก็ต้องนึกถึงกังนำคลินิกเท่านั้นละจ้าสาวๆเนี่ยใครอยากมีใต้วงแขนที่แบบเรียบเนียนต้องไปเลยช่วงนี้อะไร วาย ทู เค นึกออกไหมจะต้องโชว์นั่นโชว์นี่เราจะได้เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้ด้วยไม่ใช่แค่สาวๆนะคะจะเพศไหนวัยไหนก็สามารถไปเลเซอร์กันได้เลยรับรองไม่เสียใจแน่นอนเพราะถ้าเขาไม่ดีจริงเขาไม่กล้าให้เราทดลองฟรีแบบนี้แน่นอนจ้ะย้ำอีกทีค่ะ add ไลน์ไปได้เลยจ้ะที่แอดกังนำคลินิกนะจ๊ะและล่าสุดนะจ๊ะเขามี ยี่สิบหก สาขาทั่วประเทศค่ะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลอุดรเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่และเดอะมอลล์โคราชนะคะและเดี๋ยวเราขึ้นอีก ยี่สิบสาม สาขาจะไปกันได้หมดเลยค่ะมาลองกันก่อนจ้ะถ้าคุณพอใจกับผลลัพธ์แล้วค่อยมาซื้อทำต่อก็ได้แต่บอกเลยนะเรื่องเลเซอร์ขนเนี่ยนึกถึงกังนำคลินิกเลยจริงๆเพราะว่าใครๆก็สวยได้ที่กังนำคลินิกจ้ะนี่ตัวแทนหมู่บ้านกังนำมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้จ้ะไปเจอกันเลยตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้แขกรับเชิญก็คือขึ้นหม้อขึ้นขึ้นสุดเอาจริงๆดังมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่มาดังขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆคือ
ละครเรื่องคุณชายแจมยี่แจมใจสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับนึกว่าบีบเลนเมื่อกี้นี่ไม่ใช่เหรอพูดจริงเหรอ
พูดจริงได้ไหม
อ๋อสวิตเก่งมากเมื่อกี้ยังเป็นแบบผู้หญิงหวานๆอยู่เลยครับ
จริงอย่างที่มันพูดไหมเรื่องราวชีวิตของเราพี่เริ่มไม่เชื่อมันแล้วนะ
เขาเป็นคนที่แบบทำอาหารเก่งใส่ไข่เยอะ
ใส่ไข่เยอะเอาจริงๆจุดเริ่มต้นเลยเป็นเด็กต่างจังหวัด
เออ ใช่ใช่ครับเกิดที่บึงกาฬแต่ว่ามาโตที่อุดร
แล้วตอนแรกอะจริงๆแล้วครอบครัวหรือเราไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลย
ไม่ได้อยากเป็นเพราะว่า
เราเห็นปู่เห็นพ่อเป็นข้าราชการ
นักแสดงอ่ะมันเป็นแค่อาชีพที่แบบว่าเราเห็นในทีวีแล้วเราคิดว่าเออมันมันไปถึงยากจังเลยมันไม่ไม่น่าจะไปได้อย่างเงี้ยมันห่างไกล
ข้าราชการมันมันมั่นคงด้วยแหละเออ
ใช่ข้าราชการมันมั่นคงแล้วอาชีพแบบเนี้ยมันห่างไกลเกินไปอ่ะ
อยากเป็นตำรวจเหรอ
ใช่อยากเป็นตำรวจครับ
ตามสี่แยกเหรอ
สี่แยกโบกโบกรถ
เอาดีๆเอาดีๆ
อยากเป็นตำรวจอยากเป็นตำรวจครับปู่เป็นนายตำรวจครับตอนนั้นที่ที่ที่คุยกับปู่คืออยากเป็นนี่ sniper
อย่างนี้เหรอแต่เราขายฝิ่นนี่
ใช่ เลิกแล้ว
<laughs> แล้วจะมันมันจับพลัดจับผลูยังไงมาเป็นนักแสดงได้
มันเริ่มจากการที่แบบผมเรียนจบแล้วผมเข้ามาสอบภาษาอังกฤษพวก โทอิก โทเฟล อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อที่จะไปสอบเป็นตำรวจถูกไหม
เป็นครูครับ
มันเป็นอะไรมาบ้างเนี่ย
ผมเป็นครูเป็นตำรวจก็เคยสอบได้
เป็นเลิมเคยเป็นไหม
เริ่มยังยัง
อ๋อยังไม่เป็นโอเค
ยัง เปรี้ยวมาจากไหน <laughs> ข้อมูลเยอะมากเลย
อ่ะแล้วจริงป่ะ
เออเอ่อตอนสมัยม.ปลายมันมีชมรมมันเป็นชมรมเต้น cover มันบังเอิญพี่ผมอาจจะไปคัดบาสจังหวัดพอเล่นไปแล้วปุ๊บมีครูผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขาก็เดินมาเขาบอกว่าสนใจเข้าชมรมเต้นไหมแล้วครูเขาสวยไงไปก็ได้ครับ
อ๋อใช้ชีวิตตามทาง
ไม่ <laughs> เคิร์มตามครู
นี่เอง อ๋อเคิมตามครูเออเราใช้คำผิด
เคิร์มตามครู ทิ้งบาสไปเลยแล้วก็ไปซ้อมเต้นเขาก็ให้ไปโชว์ตามงานโรงเรียนนะพี่
แล้วก็ทำได้
เออมันก็สนุกดีว่ะ
มีคนกรี๊ดโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้กรี๊ดอย่างเงี้ย
แล้วก็จาก cover เริ่มเริ่มหาอาชีพแล้วเพราะว่าเรียนมหาลัยก็ต้องจบแล้วถูกไหมก็จะไปเป็นครูแจมเรียนคณะอะไร
ครับ ครุศาสตร์ดนตรีครับ
อ๋อก็เป็นครูสอนดนตรีได้
ใช่ครับตอนที่ผมสอนอยู่คือเป็นครูฝึกสอนครับ
เจอครูทรงนี้มึงว่าไง
เขาไม่ให้ไปสอนม.ปลายเพราะว่าอย่างแบบเด็กมหาลัยอ่ะมันมันวัยใกล้กันเกินไป
แล้วเด็กมต้นอ่ะประมาณสิบห้าคุณครูคะคุณครูคะอยากจะถามว่าคุณครูเอาหนูไหมคะ
เราไม่รู้เราต้อง save ไว้ก่อนเราเราเราเป็นเด็กเนี่ยเป็นเด็ก
แล้วหนูนะ
ไม่ขนาดนั้น
แต่เราก็ save ตัวเอง
ต้อง save ตัวเองครับเดี๋ยวเรียนไม่จบ
แล้วคราวนี้พอจบเราได้ไปเป็นครูจริงๆไหม
ก็ไปสอบโครงการนี้ได้ครับเป็นโครงการครูขึ้นถิ่นถ้าถ้าจำไม่ผิดแล้วมันต้องใช้คะแนนโทอีกกับโทเฟลอ่ะ
เออ
เท่านี้นะถึงจะเอามายื่นแล้วผ่านแล้วบรรจุเป็นข้าราชการได้
อืม เออ
ผมก็เข้ามาสอบที่กรุงเทพพอเข้ามาสอบอ่ะเงินเก็บที่เราเก็บไว้สมัยเราทำงานเป็นนายแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเรียนอยู่ก็เป็นนายแบบด้วยมีทองมีอะไรก็ขาย
เออ อืม เพื่อที่จะมา
ขาย จะสอบสอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ผ่านสักที
อืม อืม
ระยะเวลาที่เราต้องเอาเอกสารนี้ไปยื่นที่เขตอ่ะมันหมดแล้วก็คือหลุดจากโครงการนี้ไปทำไงดีก็เลยทักหาเพื่อนที่เป็นนายแบบด้วยกันสมัยก่อนถามว่ามีบอร์ดงานไหมมีบอร์ดนายแบบมีบอร์ด
จบ อ๋อเขาจะส่งว่าแบบ รับงานนี้ไหม
ใช่
ไปโปรโมทงานนี้ใครรับบ้างละในราคาเท่านี้
อ่าฮะ
ผมก็ทักหามันก็ส่งมาให้เออมีงานนี้นะก็เป็นแบบเอ็กซ์ต้า
เออ
ผมก็ไปผมก็โอเคโอเคทำ
ผ่านการเป็นเอ็กซ์ตร้ามาก่อนก่อนจะพระเอกนะ
ใช่อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เป็นประตูเปิดเข้าวงการบันเทิงผมเลยอย่าง
แล้วไอ้จากเอ็กซ์ตร้ามันมาไกลเหมือนกันนะ
มันเกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมาว่าอยากให้กล้องมารับหน้าเราบ้าง
จากที่กูหันหลังอยู่นี่แหละ
เออแค่นั้นเลย
แล้วกูอาจจะได้เอี้ยวแค่นี้แล้วมึงโอเคน้องเสร็จแล้ว
ใช่ก็เลยมีงานไหนไหมที่ได้พูดบทเขาก็เลยบอร์ดงานโฆษณามาให้ตอนเป็นเอ็กซ์ต้าบรรยากาศตอนนั้นได้สี่ร้อยมั้งไปเป็นเอ็กซ์ต้าโฆษณาก็จะเยอะขึ้นนิดนึง
อืม
แล้วก็ไปเป็น sub main พอ sub main เสร็จมีผลงานอย่างเงี้ย
ส่งให้ทาง
เออ
casting casting ก็ cast cast เรียกเราไป cast
ก็เป็น main ใช่
เฮ้ยเขาทำงานมาหลายอย่างเหมือนกันนะจริงไหมการที่คุณได้เข้ามาเป็นพระเอกคุณมีเส้น
ไม่มี
เอ็นนี่แหละ
เอ็นในตัวใช้เดินเนี่ยเดินเออใช่แบบอะไรเงี้ย
ใจตัวใช้เดินใช้เดินไปผ่านจากการประกวดใช่ไหม
การประกวดนี่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับที่ผมมา วงการโทรทัศน์อะไรตรงนี้เลยครับไม่มีเลย
อ๋อเหรอ อ่ะแล้วแล้วตอนนั้นหนูประกวดอะไร
โอ้ยตั้งแต่แรกเลย
ดาวเดือนมหาวิทยาลัยซูเปอร์โมเดลอะไรต่างๆ ประกวดงานสงกรานต์ Mister National Thailand Mister Grand Inter
เออ ก็คือเล่นแบบตามมีตามเกิดอะถูกไหม
มันเป็นเรื่องแบบเท่อะคือต่างจังหวัดถ้าไม่เข้าป่าไม่เท่พี่
มีชวนสาวเข้าป่าไหมแบบมันต้องมี
ไม่มีไม่มีไม่มีกันอะ
จักไหมเถียงนาน้อย
เถียงนาน้อยอะรู้จักไหม
เถียงนาน้อยคือจะอยู่อยู่ตาม
กระต๊อบอะ
กระต๊อบมันเป็นกระต๊อบตามนาเขาเอาไว้พักไม่รู้จัก
คนเมืองแต่มึง
เออ
มึงหน้าไฮโซมาก จบเซนต์จอห์น
ไม่แต่เขาก็เอานัดสาวไปอาบน้ำที่จำพี่นี้จำได้เรื่องนี้เล่ามาเลย
อ๋อ ไม่ได้
คุณเคยเล่าแล้วเออคุณเคยเล่าแล้ว
ต้องต้องขึ้นมานั่งเลยนะ คือเป็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของเพื่อนที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนางสองคนเนี่ยก็มากับเพื่อนผู้ชายมาเล่นน้ำด้วยกันที่ที่เขื่อนที่ที่เขื่อนที่ที่หมู่บ้านผม
เออ เออ อืม ซึ่งวันนั้นเราก็ไปเล่นด้วย
ผมก็ไปเล่นด้วยเล่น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 ก็ผมก็เห็นแล้วแหละมากันสองคนก็ไม่ได้อะไรกันนะพอกลับบ้านไปอยู่ดีๆก็มีมีมีโทรศัพท์เข้ามาว่าแบบเอ้ยเนี่ยเราชอบนะเราชอบเธอนะแต่เราตกลงกับผู้หญิงอีกคนนึงแล้วว่าคนนั้นก็ชอบเหมือนกันเราบอกว่าเออถ้าเกิดว่าเราเราจะลองคุยดูเธอโอเคกับใครก็เดี๋ยวค่อยบอกนะอย่างเงี้ย
เออ อืม อ๋อสองคนเขาทำการตกลงกันคือ
เขาตกลงกันแล้วเขาเป็นเพื่อนกันไง
คือคุยกันว่ากูก็ชอบมึงก็ชอบงั้นลองดูว่าเขาจะชอบใคร
อืม ใช่
เขาเคยมีสาวมาตะโกนหน้าบ้านแล้วว่ามึงจะเลือกใคร แล้วเราทำไงตอนนั้น
เอองั้นงั้นขอเวลาคุยก่อน
เออ
ขอขอคุยก่อนว่าจะจะยังไงดี ขอบอกก่อน <laughs> ขอทำความรู้จักก่อนเออ
ขอทำความรู้จักก่อนเออคุยไปนานเท่าไหร่
เขาให้เวลาผมอาทิตย์หนึ่ง
อุ้ยเฮีย <laughs> ยังไม่ได้คุย
เขาบอกว่า
รีบเหรอผู้หญิงรีบเหรอ
เขาเออเขาบอกว่าให้เวลาอาทิตย์หนึ่งแล้วพอครบอาทิตย์อะไม่ให้คำตอบอะไรใครเลยเสร็จแล้วปุ๊บแบบสองคนเนี้ยก็มาจอดรถอยู่หน้าบ้านผม
เออ มาคู่กันไหม
มาคู่กัน
ขี่มอไซค์มาด้วยกันนี่แหละ
ใช่มาด้วยกันเพราะเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันปู่ก็นอนอยู่หน้าบ้านไงสองคนนั้นก็ตะโกนลงมา
เออเออ เออ สิเลือกไผ่
เออ
เข้าสองคนนั่นมึงสิเลือกไผ่
เหมือนนะ เหมือนเคยไปทำใช่เคยไปทำใช่ไหม
เหมือนไหม ก็นานๆทีแล้วปู่ก็ได้ยิน
นะ ปู่ก็บอกว่าแย่มีเพื่อนมาหาอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขามาถามว่าจะเลือกใคร <laughs> เอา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 นอนอบอกเขาเรื่องนอผมก็ตะโกนไปผมไม่เดินไปหานะแล้วเขาก็เออโอเคเรื่องนอนะเรื่องนอ
เออ เออ เอาคนที่เป็นสเปคหรือเอาคนที่ดูแลเรา
คนที่ดูแล
อ๋อสรุป
วันนั้นเลือกคนที่ดูแลเพราะรู้สึก
แพ้คนดูแล
นั้น
แล้วได้คบจริงจังไหม
ไม่ได้คบ
อ้าว
ด้วยเด็กไงไง puppy love อะ
อ๋อแค่ถามแล้วก็แบบไม่ได้แบบจริงจังมันก็เลยกลายเป็นจีบจีบแบบแบ๊วๆกันไปมุ้งมิ้ง
ใช่กันเนี่ย ไม่ได้ มันจะไม่มีความแบบแบ๊วไม่มีอะไรเลยพี่ขึ้นรถมาก็มองหน้ากันแล้วเออก็แค่เนี้ยแล้ว
แต่ตอนเนี้ยโอ้โหเต็มตัวสะพรั่งเป็นพระองค์พระเอกสาวๆเยอะไหม
จริงๆก็มีมีเพื่อนเก่าๆทักมาอย่างนี้แหละถ้าถ้าเป็นแบบใหม่ๆเข้ามาก็จริงๆไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้คุย
เออ ไม่กล้าคุยหรือว่าไง
ไม่รู้เขาไม่กล้าทักมามั้ง
ทำไม
อ๋อไอ้นี่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอาจจะคิดเพราะว่าตอนนั้นเราเล่นกล้ามแล้วแบบแล้วไปกับผู้ชายตลอดเวลาอะไรเงี้ยดูสนิทกับผู้ชายมากกว่าสนิทกับผู้หญิง
แล้วก็ทรงแบบแบบในแบบแบบว่า
อืม ในแบบเออ
ชุดว่ายนงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มองภาพมันก็มองไปอย่างนั้นแต่จริงๆก็คือไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับก็เป็นเป็นผู้ชายปกติเป็นผู้ชายเอาหมายถึงว่าเอาใจโอเค
เอาเก่งเลยแหละ เอาใจ เอาอกเอาใจเนี่ยดีเลย คนอีสานเนี่ยถ้าเกิดแบบวัยรุ่นน่ะต้องแต่งตัวหล่อที่สุดในงานหมอลำเพราะว่ามันเป็นงานที่จะได้เจอผู้สาวเยอะสุด
อารมณ์เหมือนงาน festival
festival โยเย
festival เออไม่ไม่แต่นั้นยั่วเฉยไม่เย
ใช่
โอ้ยแล้วมันจะหายไง
ไปกินที่ festival
กินอยู่บ้านเพื่อนกินอยู่บ้านเพื่อน festival จะไม่กินเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องมีอะไรขึ้นมาไม่
อ๋ออยู่บ้านเพื่อน วิ่งไม่ทัน
ไม่ถ่ายเราต้องสติดีเวลาไปงานวัดอะไรพวกเนี้ย
เออเออเออเต้นหน้าห้านเต้นได้ไหม
นะฮะเต้นไม่เป็นอ่ะ มันยังไม่ทันได้เต้นเขาก็ตีกันแล้ว หน้าห้านอ่ะมันจะมีแบบคนเดินตึกดึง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 เข้าไปใช่ป่ะมันซัดกันแล้วอ่ะข้างหน้าพวกที่โดนฮะบ่อยๆมันจะไปเต้นท่านี้
<laughs> เออ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแบบ feel แบบกวนส้นตีน
แล้วคนยืนอยู่ข้างหน้ามันก็
<laughs> เราเป็นคนตีไหม
ผม สมซุ่มอยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเคเราเป็นฝ่ายหนีตอนเด็กอ่ะคุณเป็นคนเอ๋อเซอร์
เออ
เบอร์จริงไหม
<laughs> มันเป็นอุบัติเหตุ
ยังไงอุบัติเหตุ
นี่ อ่าผมอาจจะเป็นคนเมาเมารถแอร์เมาเมารถแอร์แล้วจะ
อุ้ยเมารถแอร์กูเป็นแรกๆมัน
เมา
มันสี่หัก
มันจีห้า
มันสี่หัก
จะบอกไปยูเทิร์นข้างหน้าเดี๋ยวไปอวยรถข้างหน้าให้หน่อย
เออเออเออ <laughs> เกลียดแล้วเราก็เลยเลือกที่จะเดินทางโดยรถไฟเหรอ
รถไฟรถไฟต้องเป็นรถไฟชั้นประหยัดสุดนะครับที่เป็นหลังแข็งๆอ่ะเพราะว่ามันมันได้มีลมเข้ามาตลอดเวลา
แล้วก็มีไก่ย่างขึ้นมาขาย
เออเนี่ยมันคือ
มันใช่เลยนะเว้ย
มันดีมันดีเราจะเข้าห้องน้ำไง
อืม
รถไฟมันก็จอดสถานีใช่ป่ะ
เออ
เราก็เห็นแล้วเออสถานีมันสถานีสถานีใหญ่มันจอดนานแน่นอนมันไปยืนฉี่ใช่ป่ะไอ้โถโถโถส้วมรถไฟมันก็จะเป็นแบบโถรอง
เออ โถเงินโถ
โถเงินเงินอ่ะเออโถเงินเงินอ่ะ
เออโถเงินเงินเว้ย
โอ้ยขึ้นเนี่ย
เขาเล่าให้ฟัง
แล้วรูตรงอันนี้มันใหญ่มากเลยพี่
เออเออ
ผมก็ยืนแบบชิวๆเลยยืนชิวๆไม่ได้จับอะไรเลยนะ
เออเออ
แล้วรถไฟเหมือนมันมันทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหัวตรงหัวมันน่ะ
เออ
แล้วมันกระชากเว้ย แล้วมือผมก็หลุดฟอบลงไป แล้วผมก็เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วไงกูจะมีอะไรติดขึ้นมาบอกว่า คือรถไฟอ่ะต้องเข้าใจว่ามันไม่มีน้ำราดเหมือน
ใช่
สมัยก่อนนะสมัยนี้อาจจะมีแล้วจังหวะนั้นคือเรียบร้อยมันต้องมีอะไรติดขึ้นมาแน่นอน
แจกทองกูแล้ว
เออแต่คลองแน่นอนแหละขึ้นมาไม่มีอะไรโชคดีไปหน่อย
แปลว่าเป็นเป็นเด็กแบบบ้านๆเลยทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่ไหม
ทุกวันนี้ก็ก็เหมือนเดิมอ่ะพี่เหมือนเดิม
แต่แต่ไม่กลับรถไฟแล้วนะ
อ่ารถไฟนั่งคืออยาก
ยังนั่งคุณยังนั่งรถไฟอยู่เหรอ
นั่งนั่งนั่งตอนนั้นตอนนั้นเข้าช่องมาแล้วแหละแล้วไปหาพ่อที่ที่หนองคายเอออยากนั่งรถไฟว่ะย่าก็บอกว่าเตือนแล้วนะอย่าไปนั่งนะเดี๋ยวนี้มันฝุ่นมันเยอะแต่ก่อนฝุ่นไม่เยอะขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่นเยอะ
เออ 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 โอ้ก็ยังนั่งก็ยังนั่งรถไฟอยู่
ผมก็นั่งผมก็นั่งกลับมาก็หัวแดง
ตอนนี้คุณนั่งไม่ได้แล้ว รถไฟแตกนะณวันที่ละครคุณชายแบบดังๆมากเนี่ยได้กลับไปไหม
อ๋อยัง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 ไม่กลับไปครับยังไม่กลับไป
โอ้โหกลับไปตอนนี้แตกแน่มึงย่าอวดใช่ไหมเขา
ย่าย่าก็จะบอกว่าเออเขาจะบอกว่าย่าดาราย่าดารา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
คนต่างจังหวัดเป็นเขาจะแบบเขาเขาจะถามเลยคือเขาน่ารักมากเว้ยเวลากูกลับบ้านบ้านบ้านยายอ่ะอีสานอ่ะเขาก็จะถามว่าพระเอกเขากินเหมือนเราไหม
เป็น เออเออก็จะถามไป
เออ
กินอะไรลูกกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กินอะไรก็กูก็งงเว้ยก็ก็กินข้าวปกติเขากินเหมือนเขานั่งกินเหมือนเราไหมก็ <laughs> นั่งกินเหมือนกันคือความน่ารักของเขาที่ไม่เคยเห็นไงนึกออกไหมเออ
เออ จะจะกลายเป็นแบบเหมือนแบบจุดสนใจจุดสนใจ
ไม่แต่ว่าถือว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดที่หาโอกาสให้ตัวเองเรื่อยๆแบบ
ครับ
อยู่ตลอดเลยนะ
ผมอาจจะดวงดีด้วยจังหวะที่แบบเฮ้ยโอกาสมันเข้ามาเหมาะพอดีกับสิ่งที่เรามีในตัวเองด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อย่างแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยในแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ามาในจังหวะที่แบบเราไปต่อได้เราต่อยอดได้แล้วทุกอย่างมันรวมกันหมดแล้วกลายมาเป็นเข้าวงการได้เลยอ่ะมันก็เลยมีของอยู่แล้วอ่ะเออ
อืม อืม ไม่เราจะบอกว่าเขาเป็นคนน่ารักนะอย่างแรกเลยพี่จะชื่นชมก่อนเรานัดเขาอะ ที่จริงเรานัดเขาช้ากว่านี้นะเขามาเร็วมากคือเป็นเด็กน่ารักขอให้หนูเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเป็นตลอดไปเลยลูกแบบแบบมันเป็นข้อดีนะขอให้หนูแบบดังๆขึ้นไปอีกไม่ว่าหนูจะไม่รู้นะพี่ว่าไม่ว่าหนูจะมีแฟนหรือจะไม่มีแฟนนะแต่ถ้าหนูทำตัวดีแบบนี้ประพฤติตัวดีแบบเนี้ยสุดท้ายยังไงคนก็รักหนูอยู่ดี
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้มีโอกาสได้คุยกับแจมรชตะขอบคุณมากจริงๆขอบคุณแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้เองเหรอครับอุ้ยอยากคุยกันอีกอ่ะ
อย่า อ่า มีดนตรีไหมมาเนมาเนมาเน
เอานี้ก็ได้มาเอาเพลงเพลงของน้องรัดวันอ่ะไม่ตอบเลยนะ
เพลงอะไร เอาเปิดได้ไหมเราเปิดได้ไหมเราได้อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ก็ได้เพลงก็ได้อะไรก็ไม่บอกทำอะไรก็ไม่ตอบทำอย่างเงี้ยมันได้หรอ
กูจะเต้นได้ไหมเนี่ย เออ เออ
ไม่รักแล้วหรอ
เออไม่รักแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันสั่งหนักขวาปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดี
คิดว่าเธอข้างเดียว
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบอย่างกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอก
นั่นน่ะ อ่ะ
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
อย่างนี้จะคอไม่ดีรู้เปล่า
เอาไม่ตะดึงเหรอ
ตะดึงตะดึงตะดึงตึง
ตะดึงตะดึงตะดึงตึง
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักของเราด้วยจ้ะนี่คือตัวแทนนะจ๊ะหมู่บ้านกังนำคลินิกนะจ๊ะเรื่องอื่นไม่รู้ที่ไหนดังแต่ถ้าเรื่องเลเซอร์ขนก็ต้องนึกถึงกังนำคลินิกเท่านั้นจ้า
ยิมอ่ะจะเป็นพื้นที่ที่รู้สึกว่าเป็น safe zone มากที่สุด
คุยได้ทุกเรื่อง
หนึ่งคือไปเจอพี่ๆที่กลุ่มกลุ่มแบบเดียวกันอ่ะกลุ่มที่คุยกันรู้เรื่องอ่ะสองคือเวลาอกหักหรือว่าเครียดอะไรอย่างเงี้ยระบายกับเหล็ก
มึงสบายดีใช่ไหม
<laughs>
กูโอเคนะแจม
มันมันเป็นจริงพี่
พี่หิวข้าวนะเนี่ยมันคือ happy
บีบนมใส่กันอะสมมุติว่าเดินไปโฟกัสไม่ได้เหรอพี่อย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออพี่พี่พี่ต้องยังไงดีวะก็นั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยอยู่ทั้งวัน
ดูคลิปนี้จบแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground แล้วก็ดูคลิปอื่นได้ตรงนี้เลยจ้า นี่นะจ๊ะข้างบนนะจ๊ะอย่าดูข้างล่าง ดูข้างบนจ้า ดูข้างบน